นะคะ เอาเอาแพทย์เธอเห็นอย่างแพทย์แพทย์เธอเห็นอย่างแพทย์ เธอทำอะไรหนูแพทย์ ตำลำปลาลาปูนะคะ ต่อท่ออุลูนะในยามเมื่อเบิกเป็น ฮะนี่ไง อ่า อืม เบิ้งแท่นอหูจากเบิดสุยางนอ ปัดเมื่อนี้วันอาทิตย์เธอพวกเธอหยุดงานหรือยังไง เป็นครูหรือเป็นอะไรอืมเป็นครูเขาเรียกมันหยุดงานเนาะเป็นวันหยุดจ้ะ นี่แต่พวกครูมาหลายเนาะมันนี้เนาะ เห็นบ่หาหน่วยได้พอดีเป็นบ่
พอดีค่ะแม่
ถ้าพวกเธอว่าเอา ไม่ได้พวกเธอกินไม่ได้หรอก อันนี้ก็ห้าเม็ดเหมือนกันนะคะ
อันนี้ป่าเนาะ
บักพริกแม่เออบักพริกแม่บ่คือบักพริกผู้เวียงเด้อสิบอกให้
เพราะว่า
เอาแม่สั่งมาพิเศษจากดาวอังคารหลุดปุกลงมาเลยค่ะ ใครวิทยาศาสตร์ก็สั่งมาโดยเฉพาะนะคะ
หนังมือนี้สิได้กินละมือนี่
อืม ต่อไปมีตำอีกไหม